เอาเกาเหลากลับบ้านจ้า พรุ่งนี้เป็นวันหยุด
เอากลับไปกินเนาะ
ต้องมีอะไรกลับไปทานที่บ้านไว้ค่ะ ก็ต้องง่ายง่ายสุดก็คือ เกาเหลา เอาไปใส่อะไรก็ได้
ต้มมาม่าใส่ก็ได้
ผักมันบ่ต้องแถมใส่ผักเทื่อเดียวโลด นี่ แค่เห็นผักก็สุดยอดแล้วนะคะ คุณเพิ่นให้ตับ
วันนี้พอเปิดร้านลูกค้าก็เข้า มารถตู้หนึ่งตอนนี้
ใครอยู่ เปิดเท่งเลยเนาะ
แม่
เออไว้กินเวลาหิว
ค่ะเก่าๆอ่ะกลับมาหลายแล้วก็แถวนี้ครับผมขอบคุณครับ
นี่ น้ำเยอะๆเลย เผื่อเส้นอืดนะคะ <laughs> นี่ สุดยอด เสร็จแล้วจ้า นี่แหละเกาเหลา แห่งร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซากังลาว อุ้ย เนื้อมันสิตักให้น้องเด้นี่
เด็กกินน้ำสิ
แม่นบ่นั่น
บ่แมนอันนั้นมัน
ไถ
นี่ความมัน
คุณดู
ความมันของกระดูก
ความข้นด้วยเนาะ
เนี่ย
ดูสุดยอด
อันนี้แหละใครมากินช่วงนี้เอา
ก็ดีแล้วที่หนูมากินสวย
หมดแล้วนะถ้าช้ากว่านี้ก็ไม่มีแล้ว
ๆ ใช่ไหม หมดสิทธิ์แล้ว
หมดแล้วของหมดแล้ว น้ำนี่จนได้เอาน้ำมาใส่แล้วล่ะ
เห็นไหม
น้ำสองเลย
น้ำสองแล้วใช่ไหม น้ำใสคนก็กินเยอะอยู่นะ
เยอะ น้ำใสก็เยอะ มันก็อร่อย
อืม
มันก็เหมือนกันแหละกับน้ำนี่
มีทั้งน้ำใสน้ำข้นนะคะ นี่
รสชาติเขาเข้มเหมือนกัน แค่อันนี้มีเลือด อันนี้ไม่มีเลือด
อือหือ
รสชาติเดียวกัน
ใช่แล้ว สุดแซ่บของเราค่ะ ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือซากังลาวศรีสะเกษพิกัดหน้าแมคโครศรีสะเกษนี่ นี่หน้าแมคโครศรีสะเกษค่ะ ปีใหม่คนกลับบ้านเยอะก็จะถ้าร้านเปิดก็เขาก็แวะกินเยอะอยู่นะ
ปีใหม่คนกลับบ้านเยอะเหรอ
น่าสิกลับหลายนะ
ฮะ
รับหลายอยู่หรอ